ปีแล้วค่ะ
ร้านเปิดมาแปดปีแล้ว
ใช่
โอ้เปิดมานานมากเลย
เอาไข่ดาวไหมคะ
อ่ะเอาด้วยค่ะ
ขอมาให้ไข่ดาวเขานะ
ร้านบูบูนี้ตั้งชื่อตามตามอะไรคะ
ตามเจ้าของชื่อเจ้าของร้าน
อ๋อชื่อเจ้าของร้าน เป็นชื่อคุณพี่หรือเปล่าคะ
ชื่อของน้าค่ะ
อ๋อค่ะ
น้าชื่อบูบู เมื่อกี้ไม่ให้อะไรดี อะไร เอาไปก็ อ๋อ ไปเข้า อะไรจ้าแล้วนั่นแหละ
กะเพรานี้ใส่ถาดเลยใช่ไหมคะ เป็นเป็นถาดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อุ๊ยน่ากินมากเลยอะใส่ถาด
กะเพราอะไรนะคะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวก๋วยเตี๋ยวบูบูนะครับแล้วก็มีร้านมีอาหารตามสั่งด้วยนะครับอยู่ ถนนบุรีรัมย์นางรอง ก็อยู่ในหมู่บ้าน สวายสออันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวจากร้านบูบูนะครับ วันนี้ก็มารีวิวก๋วยเตี๋ยวนะครับไม่ได้มารีวิวบ้านนะครับ พอดี แวะ ผ่านมานะครับจะไปเปลี่ยนยางนะครับหลังจากที่ ขับรถหารีวิวบ้านจนยางสึกหมดนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา เปลี่ยนยางนะครับก่อนจะไปเปลี่ยนยางก็ผ่าน ร้านก๋วยเตี๋ยวบูบูเลยแวะกินก่อนนะครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวบูบูแล้วก็มีอาหารตามสั่งวันนี้ก็ เครื่องในไก่นะครับอันนี้เครื่องในไก่ ถาดใหญ่มากครับดูสิครับ อาหารตามสั่ง แบบถาดนะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า
กะเพราถาด
เขาเรียกว่ากะเพราถาดกะเพราถาด แล้วก็มีน้ำซุปด้วย หรือจะไว้ในถาดก็ได้หรือไว้ข้างนอกถาดก็ได้นะครับตามแต่สะดวกแล้วก็มี ไข่ดาว ไข่ดาวนี้เป็นแบบมะตูมไหมหรือว่าเป็นแบบ
มะตูมมะตูม
มะตูมเนาะเดี๋ยวเจาะให้ดูนะครับว่ามะตูมจริงหรือเปล่านะครับ ไม่มะตูมเลย
อืม
สุกสุก
สุกเลย
อันนี้สุกสุกอันนี้น่าจะ อันนี้
ขอบคุณค่ะ
มาอีกแล้วอีกเมนูหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะทานให้ดูนะครับว่ารสชาติเป็นไงพอดีผมไม่ค่อยชอบ ปรุงนะครับอันนี้ก็น้ำซุปมาจากหม้อเลยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบปรุงนะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ถ้าปรุงก็ดีครับแต่ผมเป็นคนที่เสียดายความเป็นน้ำซุปนะครับ ถ้าเราปรุงไปปุ๊บน้ำซุปที่เขาแบบ จากหม้อนะมันจะเสียประมาณนี้นะครับเป็นคนที่ชอบกินแบบ รสชาติน้ำซุปเลยล้วนๆแบบเพียวๆเลยนะครับไม่ชอบปรุงอย่างมากก็ปรุงแค่ พริกแล้วก็ เอ่อน้ำส้มประมาณนี้นะครับมา คุยกันเยอะแล้วครับเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ เราต้องชิมน้ำซุปก่อน อืม อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะครับ เนื้อเปื่อย ชิ้น ชิ้นน่าจะหมูนะสีขาวอย่างนี้นะครับ ก็ผสมกันนะครับเอาดูน้ำจิ้มน้ำซุปอร่อยมากเลยครับใช้ได้ใช้ได้เยี่ยมเยี่ยม อันนี้ขนาดไม่ปรุงนะครับถ้าปรุงจะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองชิมเส้นดูนะครับ อืม ก็อร่อยครับ น้ำซุปอร่อยเส้นก็ต้องอร่อยด้วยครับ เป็น เส้นก็นุ่มครับ อืม อร่อย อร่อยมาก ใครสนใจก็แวะมานะครับ ร้านบูบู ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่ง ถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองนะครับ ใครจะที่จะมาบุรีรัมย์หรือว่า จะออกจากบุรีรัมย์ไปนางรองก็แวะทานข้าวได้นะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ เปิดมาเก้าปีแล้วครับ เปิดตั้งแต่เช้านะครับหกโมง จนกว่าจะขายหมดนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตกินกันกินก่อนนะครับ ขออนุญาตทานก่อนนะครับ ต่อไปเรามาชิมกะเพราถาดกันนะครับ ก็ประเดิมด้วย ช้อนแรกเลยนะครับ ก็นี่นะครับ กะเพราล้วนๆ อืม อืม อร่อยมากท่านผู้ชม อร่อยมากเลย อร่อยอร่อย ข้าวเป็นข้าวหอมมะลิด้วยนะ กะเพราก็รสชาติกลมกล่อม อืม อันนี้ก็เป็นไข่นะครับพอดีไข่ ไม่ใช่ไข่มะตูมนะครับ น้ำซุป ใช้ได้ครับ อร่อย